ถ้าเกิดว่าคุณกำลังมองหาร้านเติมเงินราคาถูกอยู่แล้วก็ ผมขอแนะนำร้านนี้เลยครับ Super Special Shop ปลอดภัย เติมไว ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ร้านเปิดให้บริการทุกวัน ยิ่งไอเรื่องบิดเรื่องโกงนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เพราะว่าตัวร้านเนี่ยจดทะเบียนบริษัทมาอย่างถูกต้อง ดังนั้นปลอดภัยหายห่วงแน่นอน อย่าลืมเติมเงินร้านนี้กันละครับ Super Special Shop และก่อนเติมเงินก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง MrSmitety ด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ ลิงก์อยู่ใต้คลิปกดไปเลยนะ ถ้าคุณอยากจะเล่น Blue Protocol แล้วก็อยากจะรู้เลยว่าใครตึงไม่ตึง ไม่ว่าจะตอนที่คุณตีมอน ตีบอส หรือว่าลงดัน คุณสามารถที่จะเช็คได้ด้วยการใช้ DPS Tracker ครับสำหรับใครที่กำลังเล่น Blue Protocol อยู่ แล้วก็อยากจะรู้นะครับ เวลาลง dungeon หรือว่าตีบอสโลกอะไรพวกเนี้ยอยากจะรู้เลยว่า เอ้ย ใครแต่ละคนเนี่ยมันตึงมันสุดขนาดไหน DPS เขาทำไปประมาณเท่าไหร่ทำ Burst Damage แรงสุดประมาณเท่าไหร่ เป็นตัวแบกไหม หรือว่าใครอู้ หรือว่าตัวคุณเองเนี่ยทำ DPS ไปได้เท่าไหร่เนี่ย วันนี้ผมมานำเสนอ หนึ่ง แอปที่สามารถช่วยคุณได้ครับ และแอปนี้ก็คือ Lago Fast นั่นเองครับ Lago Fast บริการเกม booster ยกระดับคุณภาพการเล่นเกมให้ดีขึ้น รองรับเกมมากกว่า สองพัน เกม ทั้ง พี ซี มือถือและคอนโซล ครอบคลุมกว่า หกสิบ ประเทศทั่วโลก ลด ping ลด lag ได้จริง และที่สำคัญกว่านั้นนะครับ ตัว Lago Fast มีตัวช่วยในการแปลภาษาในเกมได้ด้วย แปลเป็นภาษาไทยก็ได้เหมือนกัน เกมไหนติดปัญหาไม่มีภาษาไทย Lago Fast ช่วยได้ ครบจบในตัวเดียว ใส่โค้ด ที อี ที ลดทันที สามสิบเปอร์เซ็นต์ทุกแพ็กเกจ ลิงก์อยู่ใต้คลิป โหลดเลย สำหรับ Lago Fast ตอนนี้นะครับ ล่าสุดมีการปล่อยตัว DPS Tracker มาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่ไม่เห็นตัว DPS Tracker หรือว่า Real Time DPS Tracker นะครับ แนะนำว่าให้คุณอัปเดตเวอร์ชัน Lago Fast ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ วิธีการอัปเดตก็มุมซ้ายบนนะครับ ตรงที่เป็นรูป Lago Fast นี่แหละ คุณสามารถกดเช็ค New Version ได้นะ ถ้าเกิดว่าเวอร์ชันที่คุณใช้อยู่มันเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ คุณก็จะเห็นในส่วนตรงนี้นะครับ Real Time DPS Tracker วิธีการก็ไม่ได้มีอะไรยากมากมายนะครับ แค่คุณกดปุ๊บ มันก็จะโหลดสักแป๊บหนึ่งแล้วก็มี pop-up ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ซึ่งตอนปกติแล้วเนี่ยเวลาคุณใช้งานแรกๆนะครับ หรือว่าอยู่ในที่คนเดียวไม่ได้มีคนอื่นอยู่ด้วยเนี่ย มันก็จะโล่งๆ clean ๆแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปอยู่กับคนอื่นหรือว่าในบริเวณใกล้ๆเนี่ยมีคนอยู่ด้วยนะครับ ตัวเกมก็จะเริ่ม detect นะครับว่าเอ้ยใครอยู่ใกล้ๆบ้าง ยู ไอ ดี เป็นยังไง แล้วถ้าเกิดว่าตอนนั้นคุณกำลัง fight อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตีบอสโลกหรือว่าลงดันเนี่ย มันก็สามารถที่จะ track ได้นะครับว่าแต่ละคนทำ damage ไปเท่าไหร่ รวมถึง damage share ในปาร์ตี้เนี่ยสรุปแล้วใครทำหนักที่สุดเนี่ยก็สามารถดูได้ผ่านตัว Lago Fast ตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวอย่างขึ้นมาให้ดูนะครับ ในช่วงที่ผมไปลงดันเนี่ยก็มีหลายคนเลยนะครับที่อยู่ในปาร์ตี้ พอเราเปิดใช้งานจริงนะครับ ก็จะเห็นได้เลยว่าแต่ละคนเนี่ยใครทำ DPS ไปเท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้อาจจะยังมีปัญหาบ้างนะครับ ด้วยความที่มันเพิ่งมาแรกๆเนี่ยอาจจะยัง track username ได้ไม่เป๊ะนะครับ แต่ว่า ยู ไอ ดี เนี่ย track ตรงแล้วนะ ก็จะเห็นได้ว่า ยู ไอ ดี ของคนนั้นคนนี้เนี่ยทำ damage ไปเท่าไหร่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าในอนาคตนะครับ เดี๋ยว Lago Fast ก็คงจะปรับพัฒนาตรงนี้เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับทำให้สามารถแสดงตัว username หรือว่าตัวชื่อของเราเนี่ยได้ตรงมากขึ้น แล้วก็จะได้รู้เลยนะครับว่าในปาร์ตี้เนี่ยใครกำลังแบกคุณอยู่ หรือว่าใครกำลังถ่วงคุณอยู่ ซึ่งเอาจริงๆเรื่องถ่วงไม่ถ่วงเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากหรอกนะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ซีเรียสมากขนาดนั้นอะไรเงี้ย เออ มันก็อาจจะไม่ได้ถึงขั้นนั้นนะครับ แต่ในกรณีที่คุณทำแบบกิลใหญ่ๆ หรือว่าลงปาร์ตี้ raid ที่สำคัญสำคัญจริงๆอะไรเงี้ยนะครับ แล้วคุณก็อยากจะรู้เลยว่า เอ้ย ไอคนเนี้ยก่อนที่จะมาอยู่ในตี้เป็นตี้หลักหรือว่าอยู่ในกิลด์เราเนี่ย ลองไปทดสอบดูซิว่าตอนลงจริงเนี่ย DPS เป็นยังไง อู้ไหมหรืออะไรยังไงเนี่ย ก็สามารถทดสอบผ่านตัว Real Time DPS Tracker ตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านะครับนอกจากนั้นเนี่ยตัว LagoFast ก็มี One Click Translation หรือว่ากดคลิกเดียวแปลภาษาไทยนะครับ ก็อย่างที่เห็นแบบนี้นะครับ ในตัวเกมเนี่ยเราก็จะเห็นแบบภาษาไทยในเกมเป๊ะๆอย่างนี้เลยนะครับ คุณก็จะอ่านรายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยได้ง่ายมากขึ้นนะครับ แต่ว่าอาจจะมีบางอย่างที่เอ่อไม่ได้เห็นแบบชัดเจนนะครับ อาจจะมีบั๊กอยู่บ้างในช่วงนี้ก็เดี๋ยวมีการพัฒนากันไปต่อในอนาคตอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ ล่าสุด LagoFast มีการปล่อยฟีเจอร์ Real Time DPS Tracker มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่เล่น Blue Protocol อยู่อยากจะ track อยากจะดูความตึงของแต่ละคนในปาร์ตี้หรือว่าในละแวกใกล้เคียงเนี่ย คุณสามารถใช้ฟีเจอร์นี้ได้นะครับ อย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ หรือถ้าเกิดใครอยากจะสนับสนุนกันนะครับ คุณสามารถกดสมัคร Membership ใต้ช่องได้เลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ